I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on.
สวัสดีค่ะ วันนี้แฟนก็จะมาทำเมนูนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นผงเนาะ ผงสเต๊ะนะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าเอาผงอันนี้ทำนะคะทุกคน หมักหมู เอ้ย หมักไก่ก่อนนะคะ ไม่ใช่หมูนะคะทุกคน นี่เป็นไก่เนาะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวก็จะทำน้ำจิ้มนะคะทุกคน ผงสเต๊ะนี่นะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็ให้เขาทำคนเดียวนะคะ ป้านุชทำไม่เป็นนะคะทุกคน ผงสเต๊ะเขาเขียนว่างี้นะคะทุกคน ป้านุชคิดว่า เขาจะทำสเต๊ะนะคะทุกคนจ๋า <laughs> แล้วก็มีโคโคนัทด้วยนะคะทุกคน ป้านุชก็ไม่รู้นะคะ เขาใส่อะไรมั่งนะคะ เนี่ย เขาเขียนมาแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะพาไปชมต่อนะคะทุกคนจ๋า ว่าเขาจะทำแบบไหนเนาะ จะเข้าไปอบหรือว่ายังไงเนาะ คิดว่าเข้าไปอบนะคะทุกคน เพราะว่าเขามีตะแกรงอันนี้มาเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะพาไปชมเลยนะคะทุกคนจ๋า ตามมาชมเลยนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ป้านุชก็จะเอา แฟนป้านุชก็จะเอาไก่เข้าไปนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนจ๋า จะเอาเข้าไปอบเนาะ โอเค ไว้ชุกุดโนรัน เดี๋ยวตามไปดูนะคะทุกคน ตามไปต่อเนาะ ว่าหน้าตาเขาจะออกมายังไงนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะคะทุกคนจ๋า กลับข้างเนาะ กลับข้างเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะเอาไปอบอีกทีนะคะทุกคนจ๋า เข้าไปอบอีกนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวก็ดูตอนต่อไปนะคะทุกคน ตามมาเลยนะคะ ตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไล่ตัดที่ดำๆนะคะทุกคนจ๋า ตัดออกเนาะ เนี่ย เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวก็จะพาไปทานเลยนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ไก่สเต๊ะนะคะทุกคน <laughs> เมนูไก่สเต๊ะนะคะทุกคนจ๋า ไก่สเต๊ะเนาะ มาทานด้วยกันเลยนะคะ ตัดดำๆออกเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า นี่นะคะ อันนี้ของป้านุชนี่ของแฟนเนาะ มานะคะเพื่อนๆจ๋าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ น้ำราดสเต๊ะเนาะเนี่ยน้ำสเต๊ะ สเต๊ะไก่นะคะ ของป้านุชก็เป็นแจ่วนะคะ ทุกคน ใส่ข้าวคั่วเนาะพริกผงแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีปลาร้าด้วยนะคะ ทุกคนปลาร้าสับเนาะป้านุชก็เอาผสมกันเลย อร่อยนะคะ ทุกคนใส่ข้าวคั่วไปด้วยเนาะ พริกผงด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็จะมีข้าวตามด้วยนะคะ ทุกคนจ๋านี่ ป้านุชตอนแรกป้านุชจะหุงข้าวเหนียวนะคะ ป้านุชลืมแช่ไว้เนาะ ก็เลยไม่ต้องเนาะเอาข้าวเจ้าเลย ต่อมาก็เป็นสลัดนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นพริกนะคะ ทุกคนจ๋าพริกหวานเนาะ พริกหวานเป็น ผักชีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แตงนะคะ ทุกคนเนี่ยเป็นแตงเนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ เมนูวันนี้ก็เมนูสเต๊ะไก่นะคะ ทุกคนไม่ใช่สเต็กนะคะสเต๊ะเนาะเป็นสเต๊ะไก่นะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า ฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายลาจูบบ๊ายบาย
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on.